สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวโคมไฟ UFO นะครับเป็นโคมไฟ UFO รุ่นใหม่รุ่น 800 วัตต์นะครับตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือเขาสามารถเปิดได้ 2 แสงในตัวเดียวนะครับเปิดได้ทั้งแสงขาวแล้วก็แสงเหลืองวอร์มไว้นั่นเองนะครับด้านบนครับเขาจะเป็นแผงโซล่าเซลล์เหมือนกับรุ่นอื่นๆครับผมแต่ตัวแผงเขาเนี่ยจะเคลือบด้วยกระจกนิรภัยอย่างดีนะครับทนความร้อนตัวฐานของตัวโคมจะค่อนข้างหนากว่าไฟ UFO รุ่นทั่วไปนะครับแล้วก็ตัวฐานเขานะครับจะสามารถสวมท่อนะครับ ปลายโคมเนี่ยอยู่ที่ขนาด 3 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูประมาณนี้ ดังนั้นลูกค้าต้องหาเสานะครับที่ขนาดไม่เกิน 3 นิ้วรวมความหนาของท่อนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็กแป๊บประปาต้นไม้หรือว่าจะเป็นท่อ PVC ทั่วไปนะครับแล้วก็เขาจะมีน็อตยึดให้ 3 ด้านนะครับอยู่ในซองน็อตตัวนี้เลยนะครับพร้อมตัวฐานสำหรับรีโมทนะครับเอาไว้ยึด สำหรับลูกค้าที่อาจจะใช้ท่อขนาดเล็กกว่า 3 นิ้ว 2 นิ้วครึ่งก็ยังใช้ได้นะครับผมวิธีการใช้งานครับตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆคือกดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับที่ตัวโคมครั้งแรกนะครับครั้งเดียว กดปุ๊บไฟก็จะเริ่มติดแต่ถ้าเกิดเรากดย้ำหลายๆครั้งและปุ่มมีปัญหาเรื่องไฟค้างเราสามารถสัมผัสเบาๆนะครับเพื่อเปลี่ยนระบบการทำงานเปิดปิดได้แต่เราจะเปิดแบบนี้ครั้งแรกเพียงครั้งเดียวนะครับหลังจากนั้นเราจะใช้รีโมทนะครับในการ control เปลี่ยนสีของแสงไฟได้นะครับตัวไฟเขาจะทำงานเป็นระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่ลูกค้ากดเปิด on ปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงสีอะไรเวลาแผงรับแสงเนี่ยเราไปเอาไปติดตั้งใช้งานจริงเนี่ยไฟเขาก็จะดับถ้าแผงสว่างนะครับเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งไฟเขาก็จะดับแบบนี้แล้วก็จะโชว์ ไฟสีแดงๆตรงนี้นะครับโชว์ว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับผมพอแผงมืดสนิทปุ๊บไฟเขาก็จะเริ่มติดนะครับคราวนี้หลังจากไฟเริ่มติดเนี่ยลูกค้าสามารถเปลี่ยนแสงได้อาจจะงงนิดนึงว่าทำไมรีโมทไม่มีให้เลือกแสงเลยนะครับลูกค้ากดเปิด on ครับ กดครั้งหนึ่งไฟจะเป็น cool white คือผสมแสงทั้งขาวทั้งเหลืองนะครับกดอีกทีหนึ่งครับปุ่มเดิมนะครับปุ่ม on ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแสงสีเหลืองดังนั้นตัวนี้เปิดแล้วได้จริงๆถึง3แสงนะครับแสงขาว cool white แล้วก็แสงเหลืองนั่นเองเราชอบแสงสีไหนเปิดแสงสีนั้นไว้ได้เลยนะครับแล้วก็เรายังสามารถเลือกระดับความสว่างได้อีกด้วยนะครับรูปพระอาทิตย์เต็มดวงคือเร่งระดับความสว่างปกติเขาจะสว่าง 100% อยู่แล้วแต่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้ากด 50% เพื่อ save ประหยัดพลังงานของเขาลงนะครับ ตัวนี้ยังสามารถกดลดได้หลายระดับนะครับ มากกว่า 50% ก็ต่ำลงไปอีกนะครับ การเพิ่มลดระดับความสว่างตรงนี้จะมีผลต่อชั่วโมงการทำงานในแต่ละวันด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนติดตั้งในภาคใต้นะครับ แดดอาจจะน้อยหน่อยแล้วก็ลดระดับความสว่างลงให้เยอะนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าติดตั้งในกลางแจ้งนะครับ กลางไร่กลางนาอยู่ภาคอีสานแบบนี้ครับ ได้แดดเต็มที่แล้วก็อาจจะเร่งระดับความสว่างได้เยอะหน่อยนะครับ อันนี้เราสามารถ ปรับตามหน้างานแล้วก็วัตถุประสงค์การใช้งานของเราได้นะครับ ปุ่มที่เหลือนะครับจะเป็นปุ่ม 3H 5H แล้วก็ 8H ตัวนี้เป็นปุ่มในการตั้งเวลาในการปิด สมมุติลูกค้ากด 8H ครับ ไฟจะกระพริบรับคำสั่งแล้วก็สว่าง 100% นะครับ 8 ชั่วโมง ดังนั้น 8 ชั่วโมงจะอยู่ได้ไม่ถึงเช้า ทางร้านจะไม่แนะนำให้ลูกค้ากด 358 ตรงนี้นะครับ จะแนะนำให้ลูกค้าลดระดับความสว่างเพื่อเป็นการเซฟไฟ และให้มันทำงานได้ถึงเช้า ถึงเช้าก็คือประมาณ 12 ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม ปุ่ม auto ครับ ปุ่มสีแดง ปุ่มสุดท้ายตัวนี้จะเป็นการปิดการทำงานนะครับ กดปุ๊บไฟก็จะเป็นระบบปิดการทำงานนั่นเอง ดังนั้นเวลาใช้งานนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนแรกนะครับ กดปุ่มสีเขียวที่ตัวโคม เปิดระบบการทำงาน กดปุ่ม on ครับ เลือกแสงที่เราต้องการนะครับ เป็นแสงขาวแสงผสมหรือว่าเป็นแสงเหลืองก็ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายที่เราต้องการกดครับ ก็คือปุ่มรูปพระอาทิตย์ครึ่งหนึ่งครับ เป็นการลดระดับความสว่างลงนะครับ อาจจะ 1 ระดับหรือ 2 ระดับจาก 100 ละ 100% นะครับ แต่สำหรับโคมไฟ UFO รุ่นนี้นะครับ ตัวโคมเขาจะไม่จำระดับความสว่างที่เราตั้งในแต่ละวันนะครับ เขาจะจำเพียงแค่ระดับ สีของแสงนะครับที่เราตั้งไว้ สมมุติเราชอบแสงขาว ชอบแสงเหลือง เขาจะจำค่าแสงที่เราตั้งเอาไว้ ความสว่างที่เราตั้งผ่านตัวรีโมทเอาไว้ ตัวโคมจะไม่จำ เราต้องมาตั้งวันต่อวันนะครับ แต่วันไหนที่ฝนตกฟ้าครึ้มเรามาลดระดับความสว่างลงได้นะครับผมครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจติดต่อสั่งซื้อตัว ไฟ UFO รุ่น 800 วัตต์ รุ่น 3 แสงนะครับ สามารถติดต่อทางร้าน XML Solar ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ